กี่ถุงแม็ก แม็กกี่ถุง เอาดีกี่ถุง
7 ถุงกว่า
ฮะ
6 ถุงกว่า
สอง
ตัวเนี้ย
6 ถุงกว่านะ
ตัวสำคัญเลยนะ
ของใครยาใคร
ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าใครไม่บอกนะจะเอาไปลงน้ำแล้วจะจี้ดู
ของใคร เกี่ยวข้องไหม ฮะ อันนี้มาทำอะไร มาซื้อคนนี้มาซื้อ นี่เจอของไหม
มีคนได้ไอ้
คนนี้เจอ
ครับ
นี่เจอไหม มาใกล้ๆมา
นั่ง
นั่งลง
อันนี้ของใครของเรา ที่นอนเปเมื่อกี้เนี่ยนะ
ขาเหยียดขา
ตอนลุกออกมาซุกหลังคาเหรอ
แล้วก็เอาไว้สะดวกใช้ด้วย
ตอนลุกออกมาเนี่ย
รวมกันหมดแล้วแหละ
กี่ถุงแม็ก แม็กกี่ถุง เอาดีกี่ถุง
7 ถุงกว่า
ฮะ
6 ถุงกว่า
สอง
ตัวเนี้ย
6 ถุงกว่านะ
ตัวสำคัญเลยเนี่ย
ของใครยาใคร
ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าใครไม่บอกนะจะเอาไปลงน้ำแล้วจะจี้ดู
ของใครเกี่ยวข้องไหม ฮะ
รับไหม
ทำไหม
รับไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้อยู่นู้น
ของคนนี้ที่เจอเยอะสุด
อันนี้อยู่
แมสอีกอันเดียวพอ
แมส
หมวกได้
ครับก็บ้านที่เราเข้าไป จับกลุ่มก็เป็นบ้านที่เป้าหมายที่เราเข้าไปตรวจค้นนะครับในเช้าเราก็เจ้าทีมตำรวจเราก็เอาหมายค้นเข้าไปค้นนะครับที่บ้านของนายธวัชชัยนะครับ ขณะไปถึงก็เจออยู่ในบ้าน4คนนะครับก็เห็นเจ้าที่ตำรวจก็วิ่ง หลบหนีแต่เราก็ควบคุมตัวมาก็มาค้นที่บ้านนะครับก็จะเจอ ยาบ้า ในส่วนของเจ้าของบ้านก็จะเจออยู่ 1,400 เม็ดแล้วก็ มีคนที่เข้ามาซื้อ อีก2คน รวมทั้งตำรวจด้วยที่ ใน4คนมีตำรวจคนหนึ่งนะครับมีตำรวจหนึ่งก็เป็นผู้เสพนะครับแล้วก็ในขณะนั้นก็มี วัยรุ่นอีกคนหนึ่งเข้ามาจะมาซื้อนะครับเราควบคุมตัว ก็ผลเราไปตรวจปัสสาวะก็เป็น สีม่วงนะครับ ก็ควบคุมตัวมาดำเนินคดีที่โรงพักไทรทองนะครับซึ่ง ตรงนี้มันเป็นบ้านเป้าหมายของเราอยู่แล้วว่าเป็นตรงนี้เป็น เราได้รับการร้องเรียนว่าเป็นที่นี่เป็นแหล่งมั่วสุมนะครับว่า น่าจะมีพฤติกรรมจำหน่ายยาบ้านะครับก็เมื่อวานก็มีการขอหมายค้นจากศาลเข้ามาตรวจค้นครับ